กันไม่สนสายตาใคร ถึงฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน สวัสดีค่ะ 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 ชาชาชาดีดาดา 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 เล่นใจตอนนี้เองทันไอ้ฉันยังไงก็ได้จะบอกอะไรให้เธอได้รู้สักอย่างมีข้อควรระวังถ้าจะรักกันไอ้ฉันเตือนด้วยความหวังดี เป็นแฟนฉันแล้วต้องทนจะบ่นก็ยังไม่ได้จะเป็นอะไรก็แค่ยอมกันสักหน่อยลองถามคนที่เคยเป็นแฟนฉันสิหรือเธอจะลงดีก็เอา ข้อห้ามฉันมีเต็มไปหมดรู้นะว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุด ห้ามบ่นห้ามมีไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอามา เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง โกรธมากมายถ้าเธอมาทิ้งฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้วข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง ยันข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้ง ไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งปลอมฉันไม่ใช่ผีจะมาหลอกเธอได้ไง
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมค่ะกับภาพรวมบรรยากาศงานนะคะมินิคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักนะคะสนุกสนุกมาฝากกัน ตั้งแต่คนแรกเลยนะเต๋า AF8 ค่ะ คนที่สองนะคะก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะพี่ตู่ภพธรคนต่อมานะคะสาวสวยอย่างน้องน้ำชานะคะก็มาว่าลวดลายกันบนเวทีแต่ละงานกัน พูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะ อย่างงานแรกเนี่ยก็เป็นงาน CP นะคะซอสเซตแมนชั่น2นะคะก็ปีน้องเต๋า AF8 นี่เองนะคะ ลักษณะงานเนี่ยก็เป็นแบบว่า open ซึ่งงาน open นะคะก็จะย่อมอยู่ที่ตามห้างอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมานะคะก็สามารถมาดูได้ โอ้โห ที่สำคัญนะคะงานนี้เนี่ยอยากจะบอกนะคะว่าแฟนคลับตรึมมากๆเลยละค่ะ เพราะว่างานนี้นะคะจัดที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่เองนะคะ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3แน่นเอียดไปด้วยคนนะคะรวมไปถึงแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกร๊าดกันลั่นสนั่นเลยก็ว่าได้นะคะสนุกสนานมากๆเลย แต่เมื่อเปรียบเทียบกับอีกงานหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมปูเซ่นะคะอยากจะบอกนะคะว่า งานนี้เนี่ยก็จะเป็นงานในโรงแรมค่อนข้าง private นิดนึงนะ เสียงกงเสียงกรี๊ดอะไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเยอะแต่ก็มีบ้าง เขาเรียกว่าเป็นสไตล์เรียบหรูนะคะ ก็พี่ตู่ภพธรเนี่ยร้องเพลงไปโอ้โหคนที่แบบว่านั่งดูในงานนะคะพลอยเคลิบเคลิ้มตามกันไปเลยก็ว่าได้นะคะ เรียกได้ว่า 2 งานนี้เนี่ยมีความเหมือนกันก็คือมินิคอนเสิร์ตเหมือนกัน ความแตกต่างกันนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานนี่แหละ เพราะว่าเป็นงานที่ open กับห้าง เป็นงานที่ private ในโรงแรมนี่เองนะคะ ก็มีความแตกต่างตรงนี้นี่แหละค่ะ สุดท้ายนะคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้เนี่ย ก็เป็นงานของสาวน้ำชาโซฟี ลักษณะงานนะคะก็จะคล้ายๆกับของน้องเต๋า AF8 นะ พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นงานที่อยู่ในห้างเหมือนกันนะคะสำหรับงานนี้เนี่ยก็อยากจะบอกนะคะว่าเป็นงาน open ทั้งสองงานเลยก็ใครนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ ได้ทั้งความสนุกสนานปาจิงโกะแต่ลักษณะอาจจะต่างกันตรงที่ว่านักร้องนี่เองนะคะว่าเอ้ยเป็นผู้ชายกับผู้หญิง เสียงกรี๊ดนี่อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะกับแฟนคลับนะคะโอ้โหแฟนคลับของน้องเต๋านี่เยอะมาก น้ำชาก็เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะสำหรับ 3 งานนี้ด้วยกันนะคะมินิคอนเสิร์ตน่ารักน่ารักนะคะ ก็แตกต่างกันไปแล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะปูเซ่นะคะ อยากจะบอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ของรายการของเรา นั่นก็คือเรื่องเมาส์ดารานี่เองนะคะ ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ คนแรกเลยนะ ทีคนสวยคนนี้เลยนะคะสำหรับสาวน้ำชา ซึ่งมีประเด็นแรกเลยนะคะ เป็นประเด็นภาพหลุด แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะก็คือแข่งกันหวานนะคะกับทางพี่ก้อง คนที่สองตามมาติดๆนะคะ ก็เป็นใครไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเต่า AF นี่เอง พูดถึงเต่า AF ตอนนี้นะคะ ก็ลากกระเป๋าออกมาจากบ้านกันแล้วนะ เมื่อกี่เดือนละเดือนหรือ 2 เดือนน่าจะได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ กระแสความฮอตเนี่ยก็ยังฮอตมากๆเลยนะ ก็เลยมาอัปเดตผลงานให้ฟังกันนะคะ หลังจากลากกระเป๋าออกมาแล้วเนี่ย มีผลงานอะไรกันบ้างนะคะที่น่าสนใจ คนสุดท้ายนะคะมากันเป็นคู่นะคะ เป็นคู่คุณแม่นี่เองนะคะ ก็คือนุกสุธิดานะคะ และก็หาน่านี่เองค่ะสำหรับสองคู่นี้นะคะ ก็กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งคุณแม่ลูกสองกันไปแล้ว ก็เลยมาอัปเดตให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวกันด้วยละค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวดีที่มาฝากกัน พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างสำหรับงานวันนี้
ก็สนุกมากนะครับที่ได้มาร่วมงาน CP Sausage Mansion ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็ได้มาแสดงเจอพี่เป้อารักษ์ด้วยแล้วก็เจอพี่ซาร่าแล้วก็เจอพี่ ทีมงานดาราหลายๆคนเลยของ Sausage Mansion นะครับ
ค่ะแล้วนอกจากนี้ล่าสุดได้ข่าวว่าเพิ่งไปถ่ายแบบมาเป็นของที่ไหนยังไงบ้าง
อ๋อก็ไปถ่ายแบบหลายที่มาเหมือนกันครับก็เป็นของนิตยสารแพรวสุดสัปดาห์อะไรนี้ครับใช่ครับที่ถ่ายมาก็สนุกมากเหมือนกันครับแล้วก็ติดตามซื้อกันได้นะครับก็เป็นชุดเสื้อผ้าแฟชั่นที่แบบสุดเท่มากเลยใช่ครับ
ค่ะ และล่าสุดก็ได้ข่าวว่าจะมีไป cast งานของทีวีทันเดอร์
อ่า เรื่องนี้ก็ต้องถามพี่เหน่งอีกทีหนึ่ง <laughs> ใช่ครับว่าจะอะไรยังไงครับว่ายังไม่ได้ดูตารางคิวเลยครับเพราะว่าทำงานวันต่อวันอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับต้องรอถามพี่เขาก่อนครับ ใช่ครับ
แล้วตัวเรามีสิทธิ์ลุ้นแค่ไหนคิดคาดหวังอะไรไว้บ้างเปล่า
ก็คาดหวังไว้เล็กๆแล้วกัน <laughs> ครับก็นะครับคาดหวังไว้เล็ก
ค่ะแล้วหลังจากออกมาจากบ้าน AF แล้วเนี่ยกระแสเป็นยังไงบ้างการตอบรับเห็นแฟนๆมากันให้กำลังใจกันเพียบเลย
ๆก็ กระแสดีมากๆเลยครับแฟนคลับตาม F8 เยอะมากเลยครับแล้วก็อยากให้ตามแบบนี้เป็นนานๆนะครับก็เราก็จะทำหน้าที่ของเต๋าให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำผลงานดีๆให้แฟนคลับได้มีความสุขแล้วก็ได้ชมกันครับ
ออกไปอะค่ะที่เราเดินคู่กับหนุ่มหล่อ
เพื่อนสนิทของชาเองค่ะ เพื่อนสนิทมากๆเลย เพื่อนสนิทค่ะ
เราเห็นภาพหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ ตลกมาก เพราะว่า <laughs> เพื่อนตกใจมากอะค่ะค่ะ
ตกใจไหมคะหรือว่างงไหมที่มีแบบมีคน
ก็ตกใจเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นไงจริงๆเราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไงเพิ่งมาแบบว่าโป๊ะเชะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็ตกใจ
ค่ะ
แล้วก็สักพักแล้วค่ะค่ะ
ยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนเหรอคะน้ำชา
แน่นอนค่ะแค่เพื่อนค่ะ
ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาหรืออะไรยังไง
ชาไม่ใช่ดีค่ะ <laughs> ไม่เพื่อนไม่
ไปไหนกันมาแล้วก็ไปหลายคนไหมคะ
อ๋อก็ไปกัน 3-4 คนนะคะเผอิญว่าตอนนั้นเราเดินออกมาไงมาดูของนิดนึงอะไรเงี้ยไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ
อันนี้คือมันหลุดได้ไงพอทราบไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็คง ก็แจ็คพอตมั้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันหลุดตอนเราโสดแล้วด้วยไง
อ๋อ ก็ มันทำอะไรไม่ได้อะค่ะมันก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่า
เครียด
ไม่อะค่ะไม่ ก็ชอบว่าตลกดีอะ
แต่ต้องเคลียร์กับเขาไหมคะเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนนอกวงการอะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
ต้องแบบต้องเคลียร์กับอีกฝ่ายหนึ่งไหมเพราะอีกฝ่ายหนึ่งคนนอกวงการ
อ๋อก็ไม่อะค่ะไม่ขนาดนั้น
อืม
คนถามเยอะไหมคะถึงเรื่องภาพนี้
ก็เขาก็ตลกตลกคือเพื่อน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 ๆของชาทุกคน ก็รู้กันหมดนะคะก็คือกลุ่มเดียวกันนั่นแหละเขาก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมันเหมือนกับว่าเหมือนแบบทางกล้องก็หวานน้ำชาก็เลยหวานบ้าง
อุ้ย ไม่อะค่ะยังไม่ได้หวานอะไร
อืมมีแล้วตอนนี้
ยังไม่ได้หวานไม่เป็นไรไม่เป็นไรชาโอเค ชาโอเคยังไม่ได้หวานอะไรกับใครอะค่ะ
ตอนนี้เรียกว่ายังโสดอยู่ไหม
<laughs> ดูไปเรื่อยๆอะค่ะใช่ค่ะ
ก็คือมีคนคุยคุยดูดูอยู่บ้าง
ก็มีบ้างอะค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ยังดูไปเรื่อยๆอยู่อะค่ะ
ไม่มีใครที่ดูเป็นพิเศษใช่ไหมคะตอนนี้
ยังไม่รีบร้อน
ก็ เออ ไม่อะค่ะ
โดนผู้ใหญ่สั่งห้ามพูดเรื่องนี้ไหมคะน้ำชา
ไม่ อะไรนะคะ
โดนผู้ใหญ่สั่งห้ามพูดเรื่องนี้ไหม
อ๋อไม่อะค่ะไม่ก็ถ้าไม่เคยที่จะโกหกหรืออะไรอยู่แล้วถ้ามีอะไรฉันก็บอกอะค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่แอนอ๋อลูกสองอ๋อลูกสองแล้วใช่ไหมคะ
ลูกสองค่ะ
ตามพี่นุกค่ะ
ค่ะ
เห็นพี่นุกมีก็ต้องขอมีบ้าง
ค่ะ ได้ข่าวว่าจะเปิดอัลบั้มสองพร้อมกับลูกสอง
ยัง อัลบั้ม สองยังนะคะ ก็ดีมีความสุขค่ะ ก็ได้เพื่อนๆเป็นแม่ตัวอย่างอะไรเงี้ยทำงานืไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยอะไรอืย่างงี้
อ ม อ ม
พี่นุกก็ให้ความรู้ว่าเออเราก็เลี้ยงลูกตาม pattern นะ
อืม
เออแล้วก็แบบได้
เราก็เลี้ยงลูกเก่งค่ะคุณฮาน่าเลี้ยงลูกเก่ง
ค่ะแล้วมีเคล็ดลับการเลี้ยงลูกไงบ้างคะ
ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าฮันน่ามีลูกปุ๊บเนี่ยจะ spoil ลูกแบบสุดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าเออเขาพอเราคุยกันนะหนูก็รู้สึกว่าเออเขาเลี้ยงลูกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคล็ดลับก็ฝึกตั้งแต่เกิดค่ะ อย่าไปคิดว่าฝึกตอนแบบว่า 3-4 ขวบแล้วสงสารเขาเขายังเด็กไม่รู้เรื่องไม่จริงนะคะ ตอนนั้นเขาไม่ฟังเราแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนั้นเขาจะเป็นตัวของเราไม่จะกรี๊ดกร๊าดจะแบบว่ามีความแบบต่อต้านแล้ว ถ้าเราไปบังคับเขา แต่แล้วถ้าเราฝึกตอนนี้เขาจะรู้สึกว่าเออมันเป็นอัตโนมัติเขาต้องทำอย่างนี้งี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่นุ๊ก
เขาจะได้เคยชิน
เคยชินค่ะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วคือขี้เกียจเลี้ยงลูกนั่นเองให้ลูกเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เด็กนะคะ
เขาจะรับผิดชอบได้หรือว่าเวลากินคือเวลากิน เวลานอนคือเวลานอนวันไหนคือเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอีกหน่อยเขาก็จะทำกับข้าวให้แม่กินแทน
ถูกค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมคะกับเรื่องราวดีๆนะคะที่ปูเซ่นำมาฝากกันนะคะในรายการตระเวน เอ็นจอย ค่ะรวมไปถึงเรื่องสัมภาษณ์เมาส์เราบรรดาดาราด้วยนะคะในเรื่องของประเด็นต่างๆนะคะแต่จะว่าไปเนี่ยตอนนี้นะคะเวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการกันได้เป็นประจำแบบนี้เลยนะคะว่าปูเซ่เนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวที่ไหนไปดูอะไรกันอีกหรือว่ามีเรื่องราวอะไรนะคะที่น่าสนใจมาฝากกันติดตามกันได้นะคะในรายการตะเวน เอ็นจอย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปูเซ่คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ